บริษัท Firefly Aerospace นะครับ บริษัทด้านอวกาศจากเท็กซัสนะครับ เตรียมเปิดตัวบริการดาวเทียมถ่ายภาพบนดวงจันทร์ที่ชื่อว่า Ocula ในปี 2026 นี้ ช่วงแนะนำตัวเนี่ยสั้นลงแล้วนะครับ พี่หลามมี 3 ช่องครับ IT ก็ล้ำหน้าโชว์ ถ้าเป็นเรื่องรถก็ขับรถดีๆ และถ้าเป็นเรื่องอวกาศก็ช่องเรื่องเล่าอวกาศ ฝากกด sub กดติดตามทั้ง 3 ช่องเลยนะครับ เอาไปดูกันต่ออีกหน่อยนะครับ บนดวงจันทร์นี่จะมีดาวเทียมบินมีสถานีอวกาศลอยล่องอยู่โคจรรอบดวงจันทร์เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่คือความก้าวหน้าทางอวกาศที่มนุษย์เรากำลังจะมีภายในปี 2 ปีข้างหน้านี้นะฮะช่วงปี 2026 ถึงปี 2028 เนี่ยจนกระทั่งโครงการอาร์ทิมิสไปลงดวงจันทร์เอามนุษย์นะฮะไปลงดวงจันทร์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยโอ้โหเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลยนะครับ ซึ่ง หนึ่งในโครงการนี้นะครับที่ออกมาให้ข่าวนั่นก็คือหนึ่งใน บริษัทที่เป็นตัวแทนรับงานจาก NASA นะครับนั่นก็คือ Firefly Aerospace เป็นบริษัทของสหรัฐอเมริกาอยู่ที่เท็กซัสนะครับเขาบอกว่าจะใช้ดาวเทียมที่ชื่อว่า Elytra นะครับ โดยที่หลังจากใช้งานเสร็จแล้วนะครับดาวเทียม Elytra ตัวนี้จะเปลี่ยนชื่อเป็น Ocula นะครับซึ่ง Ocula เนี่ยจะมีกล้องโทรทัศน์ความละเอียดสูงที่พัฒนาโดยบริษัท LLNL หรือว่า Lawrence Livermore National Laboratory นะครับ เป็นกล้องโทรทัศน์ความละเอียดสูงที่ติดตั้งอยู่บนยาน Elytra ซึ่งยาน Elytra เนี่ยจะเป็นยานที่ทำหน้าที่ support นะฮะให้กับโครงการ Blue Ghost ครั้งที่ 2 ที่จะขึ้นไปในปี 2026 ปีหน้านี้นะฮะหลังจากที่เป็นยาน support ส่งข้อมูลนะฮะแล้วก็เป็นเครื่องมือสำคัญให้กับ Blue Ghost บนพื้นดวงจันทร์ในปีหน้าแล้วพอจบ ภารกิจนั้น 2 สัปดาห์ ยาน Elytra เนี่ยจะแปลงร่างเป็นบริการ Ocula ทันที แล้วก็จะเปิดกล้องโทรทัศน์ความละเอียดสูงตัวนี้นะครับรับจ้างถ่ายภาพบนดวงจันทร์ จะมีหลายหน่วยงานเลยที่จะทำงานบนพื้นดวงจันทร์นะฮะแล้วก็จะต้องการภาพถ่ายดวงนี้ เพราะว่า ดาวเทียมดวงนี้นะครับจะลอยอยู่เหนือพื้น ดวงจันทร์เนี่ยประมาณ 50 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็กล้องโทรทัศน์ความละเอียดสูงเนี่ยสามารถแยกรายละเอียดนะครับ ถ่ายวัตถุที่มีขนาด 20 เซนติเมตรได้อย่างคมชัด ถือว่าคมมากๆเลยนะครับ ปกติเนี่ยระยะห่างขนาดนี้เราต้องถ่ายกันที่ประมาณ 1 เมตรนะฮะอันนี้ถือว่าความละเอียดสูงนะครับ สามารถถ่ายวัตถุที่มีขนาด 20 เซนติเมตรได้เลยนะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้นะฮะจะสามารถใช้งานได้ทั้งช่วงแสง UV และ Visible Light หรือช่วงที่แสงตามองเห็น ก็จะทำให้รับรู้ตำแหน่งของวัตถุต่างๆ ที่อยู่ในวงโคจรรอบดวงจันทร์ได้เป็นอย่างดีนะครับ และยังสามารถวิเคราะห์รายละเอียดพื้นผิว หาร่องรอยของแร่ธาตุต่างๆ ได้ด้วย คือใช้ประโยชน์จากยานดวงเดียวเนี่ยนะฮะที่เป็นดาวเทียมโคจรรอบดวงจันทร์เนี่ยเป็นบริการถ่ายภาพเก็บรายละเอียดนะครับ แล้วยังสามารถสแกนหาแร่ธาตุที่มีประโยชน์ได้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะแร่ธาตุที่ชื่อว่าอิลเมไนต์ซึ่งอิลเมไนต์เนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งบอกครับว่าตรงบริเวณพื้นที่นั้นอาจจะมีฮีเลียม 3 ซึ่งฮีเลียม 3 เนี่ยบนโลกเนี่ยมีน้อยมากนะฮะแต่บนดวงจันทร์เนี่ยมีเยอะมากครับ แล้วมันเป็นแร่ที่สำคัญต่อการทำนิวเคลียร์ฟิวชันบนดวงจันทร์ในอนาคต ทันทีที่ยานเอไลตราเสร็จภารกิจจาก Blue Ghost 2 นะฮะ ก็จะทำหน้าที่เป็นดาวเทียมรับถ่ายภาพและสแกนหาแร่เหล่านี้ไป เป็นเวลายาวนานถึง 5 ปีครับ นอกจากนี้บริษัท Firefly Aerospace นะครับยังวางแผนที่จะขยายกลุ่มยานเอไลตราในวงโคจรดวงจันทร์ เพิ่มความถี่เข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีการรวบรวมข้อมูลให้ได้มากยิ่งขึ้น มีการรองรับงานวางแผนภารกิจ การค้นหาทรัพยากรนะฮะเพื่อที่ในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือภาคเอกชนนะครับที่ต้องการจะได้ข้อมูลบนดวงจันทร์เนี่ยก็จะ support ได้ดียิ่งขึ้น และเมื่อวันที่เราไปดาวอังคาร ก็จะมียานแบบนี้ไปโคจรรอบดาวอังคารด้วย เพื่อที่จะทำภารกิจแบบเดียวกันนั่นเอง โอ้โห นี่คือความก้าวหน้าทางด้านอวกาศในวันนี้ครับ สุดยอดจริง ๆ ดาวเทียมบนดวงจันทร์ เรื่องเล่าอวกาศ